วันนี้อากาศเย็นเป็นวันชิวๆหนึ่งวันที่ผมนั่งเล่นอยู่ แล้วก็มีไอ้หนุ่มคนหนึงเดินมาบอกผมว่าหูฟังตัวนี้ใส่สบายมากครับพี่ยังไม่ได้ถามมันเลย ไปตามด้วยนะครับ
แน่โอ้โห แล้วกูเชื่อคนง่ายด้วย
ปกติเป็นคนชอบฟังเพลงครับ แต่ใส่หูฟังอุดหูนานๆเนี่ยมันปวดหูครับ ผมก็คาดหวังครับ ขอให้ตัวนี้เป็นตัวจบสาย outdoor และนี่คือหูฟังจาก baseus Bass บี ซี วัน ครับ ตัวนี้ผมลองใช้มาพักหนึ่งแล้วครับ ผลที่ได้คือใส่สบายจริงครับคือตัวนี้ไม่ใช่หูฟังแบบอุดหูทั่วไปครับ ดีไซน์เป็นการสวมใส่แบบ open ear คือหูฟังมันจะหนีบอยู่ตรงใบหูเนี่ยไม่อุดหูเข้าไปมันเลยทำให้เราใส่สบายและสามารถใส่ได้นานถามว่าแค่เกี่ยวแบบนี้จะหลุดง่ายไหมผมไปทดสอบมาให้แล้ว ทั้งต่อยทั้งเดินทั้งวิ่งในฟิตเนสก็ทำมาให้แล้วบอกเลยว่าไม่หลุดง่ายแน่นอน สเปคที่ให้มาก็เป็น driver ขนาด สิบสองมิลลิเมตรเสียงชัดเบสแน่นครับ เสียงที่ได้เนี่ยผมลองฟังดูเหมือนใส่หูฟังอุดหูบางตัวเลยครับลองฟังดูครับ
Covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la.
สามารถใส่หูฟังเวลาขับรถได้ครับ แถมได้ยินเสียงบนท้องถนนเหมือนเดิมครับ
อ้วน
ว่า
ได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินชัดไหม
ได้ยินชัด
เปิดเพลงอยู่ไหม
เออ ฟังเพลงอยู่ อันนี้มันมันได้ยินเสียงเพลงด้วยนะ แล้วมันก็ได้ยินเสียงรอบข้างด้วย เวลาขับรถได้ยินเสียงแตรอะไรเงี้ยมันก็ใช้ได้เวลาขับรถอะโอเคเลย
มีไมโครโฟน สี่ ตัวพร้อม เอ ไอ ครับ
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม test และนี่คือการ test เสียงไมโครโฟนจากหูฟัง baseus ตัวนี้ในการโทรสายนะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างชัดหรือเปล่า
แล้วก็สามารถนำหูฟังมา connect กับแอปพลิเคชันก็จะสามารถปรับตั้งค่า อี คิว ต่างๆ ได้ถ้าใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยก็เปิดโหมดความหน่วงต่ำไว้ ผมใส่ออกกำลังกายบ่อยครับจะชอบโดนเหงื่อแต่ไม่มีปัญหาครับตัวนี้กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบห้า และแบตเตอรี่ตัวนี้ชาร์จ หนึ่ง ครั้งใช้งานได้ เจ็ด ชั่วโมงครับ และสามารถ recharge กับเคสได้เป็น สามสิบแปด ชั่วโมง ใส่สบายครับเสียงดีด้วยใครหาหูฟัง Outdoor ครับตัวนี้ตอบโจทย์พิกัดผมแปะไว้ที่ตะกร้าครับบ๊ายบายจุ๊บ